Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในรถกระบะที่คนไทยเฝ้ารอมากที่สุดในปีนี้ ด้วยชื่อเสียงด้านความทนทานสมรรถนะและความคุ้มค่าทำให้ Revo กลายเป็นหนึ่งในรถกระบะยอดนิยมทั้งในกลุ่มผู้ใช้งานทั่วไปและกลุ่มธุรกิจ ปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota ได้ยกระดับ Hilux Revo ขึ้นอีกขั้นทางด้านดีไซน์เทคโนโลยีและขุมพลังพร้อมตอบโจทย์ทุกการใช้งานบนถนนเมืองไทย เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ที่ได้รับการปรับโฉมให้ดูดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้น ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ที่ใหญ่ขึ้น ผสานกับไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เรียวยาวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมเส้นสายของตัวรถมีความเฉียบคมไหลลื่นทำให้ตัวรถดูแข็งแรงและปราดเปรียวในเวลาเดียวกัน บั้นท้ายมาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี แบบใหม่ให้ความสว่างและปลอดภัยยิ่งขึ้นในเวลากลางคืน กันชนหลังถูกออกแบบใหม่ให้รองรับการใช้งานหนัก พร้อมเสริมความแกร่งให้กับตัวรถโดยรวม นอกจากนี้ยังมีล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาด สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยซึ่งช่วยเพิ่มความดุดันและสปอร์ตให้กับตัวรถ เข้าสู่ห้องโดยสาร Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงภายในให้หรูหราและใช้งานง่ายยิ่งขึ้น แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีช่องเสียบ ยู เอส บี ซี และที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายมาให้ในหลายรุ่น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้านถูกหุ้มด้วยหนังคุณภาพดีเบาะนั่งมีให้เลือกทั้งผ้าคุณภาพสูงและเบาะหนัง ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ความเงียบในห้องโดยสารก็ดีขึ้นเช่นกัน จากการใช้วัสดุซับเสียงเพิ่มในหอลายจุด ทั้งใต้ฝากระโปรงพื้นรถและประตูทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นและผ่อนคลายยิ่งขึ้น เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ในส่วนของขุมพลัง Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก มีเครื่องยนต์ให้เลือกหลายรุ่น ได้แก่เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร และ สองจุดแปด ลิตร ที่ได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น และปล่อยไอเสียน้อยลงเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการลากจูงหรือบรรทุกหนัก พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่น และที่สำคัญ Toyota ยังเพิ่มรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดสำหรับ Revo สองพันยี่สิบหก โดยเป็นระบบไฮบริดดีเซลไฟฟ้าที่ช่วยลดการใช้น้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ขณะที่ยังคงความแรงในการใช้งาน ไม่ว่าคุณจะใช้งานบนถนนหลวงหรือเส้นทางออฟโรด ระบบช่วงล่างก็ได้รับการปรับจูนใหม่ โดยใช้โช้คอัพแบบใหม่ที่ให้ความนุ่มนวลมากขึ้นในการขับขี่บนถนนทั่วไป และยังคงความแข็งแกร่งเมื่อต้องลุยเส้นทางทุรกันดาร โครงสร้างตัวถังแบบ ladder frame ที่มีชื่อเสียงในเรื่องความทนทานยังคงถูกใช้ในรุ่นนี้ ทำให้ผู้ใช้มั่นใจในความแข็งแกร่งและอายุการใช้งานยาวนาน ด้านระบบความปลอดภัย Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และถุงลมนิรภัยมากถึง เจ็ด จุดทั้งหมดนี้ถูกใส่มาเพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรู้สึกมั่นใจในทุกเส้นทาง และสำหรับรุ่น สี่ ดับเบิลยู ดี ยังมีระบบควบคุมการขับเคลื่อนบนเส้นทางลื่น ระบบล็อกเฟืองท้ายและโหมด Multi Terrain Select ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถเลือกโหมดการขับขี่ตามสภาพถนนได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นทรายโคลนหรือหิน ราคาของ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยมีให้เลือกหลากหลาย ขึ้นอยู่กับรุ่นตัวถังและออปชั่น โดยเริ่มต้นประมาณ หกแสนสี่หมื่น บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานแบบตอนเดียวไปจนถึงกว่า หนึ่งล้านสองแสน บาทสำหรับรุ่นท็อปแบบ สี่ ประตูขับเคลื่อน สี่ ล้อที่มาพร้อมระบบไฮบริดและเทคโนโลยีความปลอดภัยครบครัน ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับสิ่งที่ได้รับ ทั้งคุณภาพความทนทานและความปลอดภัย Toyota ยังมีการรับประกันคุณภาพตัวรถนานถึง ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร และมีโปรแกรมบำรุงรักษาราคาพิเศษสำหรับลูกค้าประจำศูนย์บริการ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมแท้จาก Toyota ได้มากมายไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าสปอร์ตบาร์ล้อแม็กเสริมหรือกล้องติดรถยนต์ เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด เช่น Isuzu D-Max Ford Ranger และ Mitsubishi Triton แล้ว Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ยังคงมีจุดเด่นในเรื่องความทนทาน การใช้งานที่หลากหลาย และบริการหลังการขายที่มั่นใจได้ทั่วประเทศ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนยังคงเลือก Revo เป็นรถคู่ใจ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota ยังวางแผนผลักดัน Revo ให้เป็นหนึ่งในกระบะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ด้วยการเพิ่มรุ่นไฮบริดและการปรับปรุงเครื่องยนต์ให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น ตอบโจทย์คนไทยที่ต้องการรถกระบะประหยัด ใช้งานได้จริง และมีเทคโนโลยีทันสมัยสรุปแล้ว Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก คือรถกระบะที่ครบเครื่องทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีความปลอดภัย และสมรรถนะเป็นรถที่เหมาะทั้งสำหรับครอบครัว คนทำงาน และผู้ประกอบการที่ต้องการรถที่ไว้วางใจได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองบรรทุกสินค้า หรือลุยงานหนักในพื้นที่ห่างไกล หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งาน และความคุ้มค่า Hilux Revo สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม และถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ